ถ้าฎีการับสารภาพจะลดโทษไหม คือผมต้องบอกนะว่า คนไม่ทำผิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปตัดมาสั้นๆแล้วกันนะครับคนไม่ทำผิดเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะรับสารภาพได้อย่างทนายเนี่ย มันมีคดีหลายคดีนะที่โดนยัดยาเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยนะครับแล้วก็ ทนายเวลาทำคดีดูพยานหลักฐานแล้วอ่ะเฮ้ย โหถ้าสู้ไปนี่บางทีมันก็ อาจจะไปไม่ได้นะครับเขาก็แนะนำให้รับสารภาพซึ่งมันเป็นประโยชน์กับลูกความมากกว่านะครับ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชัดเจน ก็ชัดนะก็ชัดมันมีเส้นผมไปอยู่ในรถลุงพล ทีนี้มันไปอยู่ได้ยังไงนะครับ ผมบอกไปแล้วนะคดีนี้ผมไม่ยุ่งนะครับผมไม่ยุ่งคุณนานาขอบคุณครับแจกดอกกุหลาบมา ผมบอกไปแล้วว่าคดีนี้ผมจะไม่ยุ่งนะครับแล้วก็ถ้าฝากบอกใครไปถึงป้าแตนก็ฝากบอกแล้วกันนะครับให้พานารินไปคัดสำนวนไปดูตรวจสำนวนอะไรก็พาไปเองแล้วกันนะผมขอไม่ยุ่งแล้วแล้วกันนะเดี๋ยวคนมาด่าผมอีกหาว่าโอ้อยากได้แสงอยากให้เขามาจ้างอะไรเต็มไปหมดนะครับ นะครับผมเลยไม่อยากไปยุ่งละ นะ เส้นผมไม่ได้เจอตั้งแต่วันแรก ก็นี่ไงก็ต้องไปสู้ นะครับ หลักฐานจะสู้ได้ยังไงครับหลักฐานชัดเจน มันก็สู้ได้หนึ่งเครื่องซินโครตรอนนะคุณเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนะครับสองการที่คุณไปเอาเส้นผมมาเนี่ยคุณไปเจอเมื่อไหร่อย่างไรนะครับไปค้นเนี่ยมีหมายหรือเปล่าเขายินยอมหรือเปล่าคุณก้อยขอบคุณครับ มีคนแจกของขวัญด้วยฮะ <laughs> เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์บ้างนะครับ คุณ95ไม่เป็นไรนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับอย่าไปซีเรียส ผมไม่ได้ทำนะครับแล้วผมไม่ขอยุ่งดีกว่านะผมไม่ขอยุ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนจะหาว่าผมอยากจะทำอะไรน่าจะเป็นทนายไปเลยจะได้รู้ ผมประกาศไปแล้วไม่ทำนะครับเขาไม่ได้ให้ผมทำผมจะไปเป็นทนายให้เขาได้ยังไงนะครับคุณออส มันทำไม่ได้นะครับเพราะว่า คุณเป็นทนายให้พลเหรอไม่ได้เป็นนะครับผมไม่ได้ทำผมไม่ทำนะครับ เอาบางอย่างให้ป้าแตนไม่กลัวตำรวจเหรอผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับใครที่คิดว่าผมทำผิดกฎหมายก็ไปแจ้งความนะครับผมก็โดนฟ้องมาแล้วนี่ไงนะครับโดนสารวัตรแจ้ฟ้องมาแล้วหนึ่งคดีเนี่ยนะครับแล้วคุณนรินทร์จะไม่เดือดร้อนเหรอไม่เดือดร้อนนะครับเดือดร้อนเดี๋ยวผมเป็นทนายให้พี่นรินทร์เนี่ยก็ไปคัดสำนวนเองนะครับไปคัดสำนวนมันจะเดือดร้อนอะไรอ่ะนะไม่เดือดร้อนหรอกนะครับ สมมุติตัดเองในรถล่ะเป็นไปได้ไหมโอ้โหยิ่งตัดเองในรถชัดเจนเลยถ้าตัดเองในรถแสดงว่าน้องชมพู่เป็นศพแล้วหรือไม่ก็อยู่กับลุงพลนะครับตัดเองไม่ได้นะครับยิ่งตัดเองยิ่งเป็นศพเอ้ยยิ่งผิดนะครับ นั่นแหละ คุณเพียงสวัสดีครับใครก็ไลน์มาเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุยนะครับหลังจากไลฟ์สดเสร็จนะครับ คุณหลานย่าสตอรี่บอกว่าลุงพล <laughs> ลุงพลคุย นี่ไงมาอีกแล้วคุณคนเก่งใจดีอยากให้เขาจ้างเหรอครับเห็นพูดทุกวันมันจำเป็นเหรอคนอื่นก็พูดทุกวันแล้วสำนักข่าวออกข่าวมาทุกวันแสดงว่าไงอ่ะแสดงว่าอยากให้เขามาจ้างหรือไงหรือว่าอยากให้เขาไปทำข่าวหรืออยากอะไรนะครับคุณต้องเปิดใจให้กว้างหน่อยนะครับมันมีสาเหตุหลายเหตุผลที่เขามาพูดทุกวันหรืออะไรเนี่ยนะคุณต้องเปิดใจให้กว้างนะครับไม่ใช่ AI อยากให้เขามาจ้างหรือไงโอ้โหใจแคบผมว่าคุณใจแคบเกินไปนะคุณต้องเปิดใจกว้างมันมีตั้งหลายเหตุผลแล้วไอ้ที่คนอื่นเขาพูดกันล่ะนะครับสำนักข่าวพูดกันเยอะแยะนี่เขาต้องการอะไรนะครับ ด่าเลยค่ะ โอ้ยผมก็ด่าจนเหนื่อยแล้วเนี่ยนะครับ ช่วยป้าทีท่าน ผมช่วยไม่ได้นะครับเขาไม่ได้ให้ผมช่วยนะ พูดเลยค่ะเราจะได้รู้พูดเลยค่ะใครใครก็พูด กูถามทนาย เสียตอบมีอะไรไหม แนวทางเหรอ พูดเลยค่ะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ผมไม่ได้เข้าข้างสักหน่อยผมเข้าข้างนช.ตรงไหนผมพูดในเรื่องคดีนะครับก็ต้องบอกอะคดีมันมีทั้งจุดด้อยจุดเด่นนะครับจุดด้อยคืออะไรจุดเด่นคืออะไร ทนายก็ไม่ทำคดีนี้เขาก็มีคนอื่นทำก็ผมบอกแล้วว่าผมไม่ทำคดีนี้ไอ้คนที่เพิ่งมาฟังใหม่เนี่ยนะครับผมไม่ทำคดีน้องชมพู่นะครับผมก็แล้วผมไม่ขอยุ่งเกี่ยวแล้วนะครับเราก็มานั่งคุยกัน เนี่ยแหละนะเราก็มานั่งคุยกันทางอะไรที่เราสื่อสารกันได้เนี่ยนะครับเดี๋ยวหมดสักพักนึงหมดกระแสผมก็ไปคุยคดีอื่นแล้วนะครับ เป็นทนายก็อยากให้คนมาจ้างสิคิดได้ไงมันก็ถูกไงนะครับเป็นทนายก็อยากให้คนมาจ้างอยู่แล้วถามว่าผมอยากทำไหม คือผมก็อยากทำแต่ผมไม่ทำแล้วนะครับ คือไม่อยากที่จะมีปัญหานะ นะครับ ไม่ต้องเข้ามาป่วนอีกอ่ะ นะ อันนี้คือวันนี้ที่อยากมาคุยประเด็นแรกก็คือในเรื่องของเอกสารนะครับที่ป้าแตนบอกว่าคดีน้องชมพู่เนี่ยป้ามีคนเดียวคนอื่นไม่มีนะครับผมก็บอกว่า ผมเนี่ยไม่มีคดีของน้องชมพู่หรอกแต่ผม มีของคดีที่ผมทำ ก็คือนรินทร์เชื้อคมตานะครับซึ่ง มันก็มีพยานหลักฐานส่วนหนึ่งอะนะ ที่ทนายในคดีน้องชมพู่เขา ไม่มีเนี่ยมีตั้งหลายแผ่น มีตั้งหลายแผ่น แต่หน้าหนึ่งหน้าหนึ่งคือภาพลุงพลเนี่ยป้าแตนไม่มีหรอกนะ เพราะว่าคดีน้องชมพู่ไม่มีการชี้ตัวนะครับ ไม่มีการชี้ตัว อย่าหัวร้อนจะดูดี เฮ้ยไม่ได้ เขาชอบดูคนด่ากัน นะครับ เขาชอบดูคนด่ากัน เนี่ยป้าแตนไม่มีหรอกนะรูปลุงพลชูบัตรประชาชนเนี่ยนะครับแต่ผมมี ผมมี เอกสารคดีน้องชมพู่อ่ะผมไม่มีนะครับแต่ผมมีคดีอื่นที่ มันก็อาจจะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ก็อยู่ที่คนจะเอาไปใช้นะครับเอาไปใช้ที่เป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์ถ้าเอาไปใช้ไม่เป็นประโยชน์ก็ไม่เป็นประโยชน์ ลุงพลถืออะไร ชู ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาถือบัตรประชาชนทำไมนะครับก็ถ่ายไว้เก็บประวัติไงนะเก็บเป็นประวัติของโรงพยาบาลอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เก็บเป็นประวัติเฉยๆนะ ก็ แต่ผมไม่ยุ่งนะผมไม่ยุ่งนะครับ ผมว่าเรื่องนี้ คนกกอกเขารู้ดีอยู่แล้ว คนกกอกเขารู้ดีอยู่แล้วนะครับคุณให้ข้อมูลตรงนี้ทนายไปหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ให้ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าถ้าคุณให้ข้อมูลตรงนี้ทนายไปเขาก็เอาไปใช้ต่อ นะครับ ก็บอกแล้วนี่ผมมีเป็นแฟ้มเนี่ย นี่มีเป็นแฟ้มเลยนี่โอ้เห็นหน้าใครมั่งเนี่ยเอ้า เนี่ยนะ เอาดูไกลๆแล้วกันนี่พี่นรินทร์ นะ ทนายรณรงค์พูดถึงลุงพลทุกวันก็นี่ไง ก็บอกแล้วนะครับ คุณแม่ค้าเชื่อว่าป้าโบบอกถามมาว่าถ้าทนายได้ว่าความให้ลุงพลถามว่าลุงพล จะรอดฎีกาไหม ต้องบอกเลยนะว่าถ้าลุงพลไม่ฎีกาก็ไม่รอดถูกไหม ถ้าลุงพลไม่ฎีกาคดีถึงที่สุดวันนี้ปุ๊บเนี่ยจบเลยแต่ถ้าลุงพลฎีกาเนี่ยก็มีสิทธิ์รอดนะครับโดยหลักทั่วไปเลยนะถ้าฎีกาก็มีสิทธิ์รอดนะครับแต่จะรอดเท่าไหร่อะไรยังไงก็ว่ากันไป ถ้าฎีกาก็มีสิทธิ์รอดถ้าไม่มีก็ไม่มีสิทธิ์รอดเอ้ยถ้าไม่ฎีกาก็ไม่มีสิทธิ์รอดคุณ95มาอีกแล้วทนายก็คงมีจิตใจอารมณ์ขึ้นหนักทนายไม่ใช่พระอรหันต์ ผมไม่ได้โกรธไม่ได้อารมณ์ร้อนหรอกนะ คือ ผมชอบผมรู้ว่าคนชอบดูคนด่ากันผมก็เลยด่าให้สนุกสนานเท่านั้นแหละนะครับ ตรงไหนรอด ก็ว่ากันไปนะครับใครว่าไม่รอดก็ไม่รอดก็แล้วแต่ไม่มีใครผิดใครถูกนะครับผมพูดเพราะว่ามันเป็นการคาดเดามากกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับส่วนจะรอดไม่รอดเนี่ยต้องดูศาลตัดสิน นะครับ มันต้องมีประโยชน์ทนายพูดอ้อมๆมันอยู่ที่คนเอาไปใช้นะครับบางคนฟังแล้วบอกโอ้ไม่มีประโยชน์ไร้สาระไม่เอาไปใช้มันก็ใช้ไม่ได้ถ้าบางคนบอกเฮ้ยมันก็ดีนะมันก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับมันก็สามารถใช้ได้คือไอการเอาคนเนี่ยไปเข้าเซฟเฮาส์แล้วมา เอาไปไว้ที่หนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็มาให้ปากคำในศาลเนี่ยนะครับ มัน ก็ต้องฟังอ่ะนะว่ามันเชื่อถือได้มากน้อยเพียงใดนะครับ นะครับเนี่ยก็มีทั้งคนชมคนให้กำลังใจทั้งคนแช่งนะครับก็มีกันครบอ่ะนะคนแช่งก็บอกติดแน่นอน คนให้กำลังใจก็บอกสงสารลุงพลตกเป็นแพะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มันก็มีหมดนะผมต้องไม่ได้เข้าข้างใครนะเดี๋ยวคนมาเม้นจะหาว่าเข้าข้าง ลุงพลอะไรอีกผมไม่ยุ่งคดีนี้นะครับผมนั่งคุยนั่งวิเคราะห์อย่างเดียวนะ ไม่เข้าไปยุ่งดีกว่านะครับ ผมว่ามันน่าจะเหมาะสมกว่าการที่จะไป โอ้ป้าแตนผมเอาแฟ้มอะไรมาให้อย่างเงี้ยมันผมว่าเดี๋ยวเขาจะอึดอัดเอานะครับ แล้วก็ ผมกับลุงพลป้าแตนก็ไม่ได้คุยกันนานแล้วนะครับ ลุงพลรอดแน่นอนเชื่อในฝีมือทนายคนใหม่เนี่ยเห็นไหมมันก็มีนะครับบางคนก็บอกติดแน่นอนนะครับFC ทนายค่ะขอบคุณครับคุณนานาขี้ดื้อ ฎีกาสำนวนเดิมก็เหมือนเดิมค่ะใช่ไหมคะคือถ้าคุณเขียนเหมือนเดิมมันก็อาจจะ ก็ไม่แน่นะ เพราะ คือถ้าเขียนเหมือนเดิมเนี่ยศาลฎีกามันก็เปลี่ยนคนพิจารณานะครับเปลี่ยนคนตัดสินเขาอาจจะตัดสินให้รอดก็ได้นะครับ เพราะชั้นต้นยังมีความเห็นแย้งที่เขามีผู้พิพากษาบางคนเขามองว่าลุงพล เนี่ยนะครับควรจะยกประโยชน์ให้จำเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แน่หรอก นะครับหรือว่าจะเปลี่ยนแนวในการสู้คดีก็ได้ นะครับเพราะทนายในคดีเดิมเนี่ยอาจจะสู้ในเรื่องของ เดินตามหมาไปนะครับแล้วก็เส้นผมเนี่ยถูกแมลงกัดแทะ นะครับ คุณพนิดาเนี่ยผมฝากไปบอกแล้วกันนะครับพี่อิสระเนี่ยผมไม่ ผมเปิดไปแล้วนะครับว่าผมมีอะไรถ้า ใครเห็นว่ามีประโยชน์ถ้าป้าแตนเห็นว่ามีประโยชน์ให้พี่นรินทร์นะครับไปกับทนายใหม่ไปตรวจสำนวนไปคัดเอาเองได้เลยนะครับพาพี่นรินทร์เชื้อคมตาไปนะฮะผมไม่เกี่ยวแล้วนะครับผมไม่ขอยุ่งแล้วกันนะเดี๋ยวจะหาว่านู่นนี่นั่นอะไรอีกเดี๋ยวจะหาว่ามาเรียกร้องความสนใจอยากให้เขาจ้างสิอะไรอย่างนี้อีกนะครับผม เบื่อแล้วมีแต่คนมาด่า นะครับคือผมเข้าข้าง แม่น้องชมพู่เนี่ยถ้าผมเข้าข้างแม่น้องชมพู่อ่ะคนก็ต้องรุมด่าผมถ้าผมเข้าข้างลุงพลเนี่ยคนก็ต้องรุมด่าเพราะตอนนี้ศาลตัดสินลุงพลติดคุกนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่ยุ่งเลยนะครับจะไม่ยุ่งเลยคดีนี้ <laughs> ไม่มีผมไม่ยุ่งแล้วนะครับหัวโล้นหมดแล้วนะครับผมไม่ยุ่งอยู่แล้วแหละ เพราะไม่มีผมนะครับ เป็นคนหัวล้านนะไม่มีผมนะครับ พี่นรินทร์จะอันตรายไหมครับไม่อันตรายพี่นรินทร์เนี่ยเป็นคนติ๋ม นะครับใครพูดอะไรครับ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 อย่างเดียวนะครับแล้วก็ทำตามเขา ไม่ต้องห่วงหรอกนะครับไม่มีใครทำอะไรพี่นรินทร์หรอกนะคือถ้าพี่นรินทร์เป็นคนหัวแข็งเป็นคนดื้อเป็นคนเกลี้ยกล่อมเนี่ย ผมว่ามีสิทธิ์โดนอะไรหลายๆอย่างไปแล้วชีวิตแกนะครับ บังเอิญว่าแกเป็นคนนุ่มนิ่มติ๋มๆนะครับใครบอกอะไรก็ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ผมว่าพี่นรินทร์ปลอดภัยนะปลอดภัยไม่มีใครทำอะไรหรอก ทนายมาแต่แรกออกความเห็นก็ไม่แปลกนี่ครับก็ตอนนี้ผมออกความเห็นอย่างเดียวแล้วนะผมไม่ไปยุ่งนะครับ ใครจะเอาเอกสารอะไรก็ไปเอากันเองผมชี้ช่องให้แล้วนะผมก็เอามาเปิดให้หมดแล้วว่า ผมมีอะไรบ้างนะครับอย่าน้อยใจค่ะไม่ได้น้อยใจจะไปน้อยใจทำไม ผมก็ทำมาหากินผมไม่ได้ดำรงชีพด้วย ค่าจ้างจากลุงพลป้าแตนนะ นี่เขาก็ไม่ได้จ้างผมผมก็อยู่ได้มีซื้อข้าวผัดกินทุกวันเนี่ยปากซอยนะครับนี่มีตังทำ backdrop เห็นไหม นะครับคนทั่วไปมีเปล่านะครับผมก็มีตังทำ backdrop อยู่ไม่ต้องห่วง นะครับผมก็มี มีตังค์ใช้อยู่ไม่จำเป็นลุงพลป้าแตนไม่เคยจ่ายตังค์ให้ผมเท่าที่จำได้ไม่มี ลุงพลป้าแตนไม่เคยจ่ายพี่นรินทร์ก็ยังไม่เคยจ่ายเลยเนี่ยนะครับทำคดีมาจนยกฟ้องไปหมดแล้วนะครับยังไม่เคยได้ตังค์จากพี่นรินทร์สักบาทเลยเนี่ย นะ ลุงพลป้าแตนนี่ผมก็ไม่เคยได้ตังค์สักบาทหนึ่งนะครับ ไม่ยุ่งดีกว่านะไม่ยุ่งนะครับก็ถ้าแกอยากได้เอกสารผมเปิดไปหมดแล้วนะครับยูทูบเบอร์หลายคนก็ไปบอกเอาเองแล้วกันนะผมมีอะไรนะครับ